มาจ้าพี่น้องมาเก็บผักหมจ้า ผักหม นี่ผักหมของแท้พี่น้อง เก็บไปลวก ดินบ่ค่อยซุ่มปานไหนเด้ ผักหมพุ่นอะ อยู่ในป่าดอกไม้ เขาหว่านดอกไม้แต่ว่าผักหมมันหังเกิดนำเขา พี่น้องดอกไม้ ดอกไม้งามๆคือทุกปีแหละ แต่โอ้ยต้นนี้คือบานข้าวผักเลยโอ้ลมแฮง คือบานข้าวผักคน เก็บไปลวกกินกับป่นพี่น้อง ลมมันแฮง พอหากมันดอก เด็ดเอา ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง บ่ได้เอาแนวขีบกล่องมา ห่างมันบ่ต้องเอาดอกขี้คร้านล้าง หลายเด้พี่น้อง ผักหอม งามเลยพี่น้อง ลวกกินกับป่นปลา เกิดอยู่เบิดปีเบิดชาติผักหอมดีครับ ผัดก็ได้ จ้ะพี่น้องถ่ายไม่เบิ่งสำนีแหละไปเก็บต่อกันจ้ะ ค่ำแล้ว